วันนี้นะคะครูอันก็ พาทุกคนมาดู ของเล่นปลายเปิดที่ศูนย์ที่ครูอันสอนอยู่นะคะ ว่ามีลักษณะเป็นยังไง อันนี้ก็คือ เขาเรียกว่าสนามเด็กเล่นเสริมจินตนาการนะคะ ที่สร้างแบบแผนมาจาก สนามเด็กเล่นสร้างปัญญา ค่ะ ของ ที่ สร้างขึ้นมาให้เด็กๆได้เล่น ก็จะมีบ่อทราย มีเชือก ให้เด็กๆได้ปีนป่ายนะคะ แล้วก็มีอันนี้ ก็จะ เสริมสร้างทักษะให้เด็กๆปฐมวัยของเรานะคะ ตั้งแต่ร่างกายอารมณ์สังคมสติปัญญาเลย เพราะว่าเป็นของเล่นปลายเปิดนะคะ ให้เด็กได้เล่น ได้มีปฏิสัมพันธ์ร่วมกัน ได้เล่นร่วมกับผู้อื่น แล้วก็ได้แบ่งปัน แล้วก็ได้รู้จักอดทนรอคอยค่ะ ที่ศูนย์ของเรานะคะทำ ทั้งหมด 1 2 3 4 4 ฐานค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วมันจะมีทั้งหมด 5 ฐานก็คือ เรือโจรสลัดอันนี้ที่เราเห็นนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าเรือโจรสลัดค่ะ แบบแบนก็จะเป็นแบบนี้ แบบนี้นะคะ ลักษณะคล้ายเรือ แล้วก็ สระน้ำอินจัน สระน้ำอินจันจะอยู่ทางโน้น แต่ว่าเราจะไม่ได้ให้เด็กเล่น ไม่ได้ทำให้มันเป็นบ่อน้ำที่มันมีสระน้ำ เพราะว่าดูแล้วก็อาจจะเกิดอันตรายต่อเด็ก เราก็จะทำไปไว้แค่นั้น แล้วก็ บ่อทราย เราก็ไม่ได้เอาทรายลงมานะคะ เพราะว่า เราก็จะมีทรายข้างนอกอยู่แล้ว มีทรายที่ให้เด็กเล่นข้างนอก แล้วก็บันไดลิง บันไดลิงนี้ สามารถปีนป่ายและเด็กๆก็จะได้ เล่นแล้วก็ แสดงออกพฤติกรรมที่เป็น พฤติกรรมของตัวเองออกมานะคะ ให้เราได้รู้ เพราะว่าเด็กบางคนนั้นน่ะ เวลาที่เขาเล่นน่ะ เขาจะแสดงความเป็นตัวตนที่แท้จริงของเขาออกมา แต่ถ้าหากว่าอยู่แต่เฉพาะในห้องเรียนในชั้นเรียนน่ะ เด็กบางคนเขาจะนิ่ง เขาจะไม่เล่น เขาจะไม่สื่อสารหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอได้มา เล่นที่ สนามเด็กเล่นแห่งนี้นะคะ เขาจะมีความสุขและก็สนุกมาก จากเด็กที่ไม่เล่น ที่ไม่ชอบเล่น ไม่เล่นกับเพื่อนไม่อะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะเปิดตัว เปิดใจในการเล่นมากขึ้น ค่ะ